ก็ตอนนี้ทาง ท่านนายกได้สั่งการให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลแล้วก็ตอนนี้ได้ตั้งกรรมการแล้วนะครับแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายนะครับก็ผมเป็นรองประธานนะครับแล้วก็มีปลัดกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะฮะก็จำนวนมากแล้วก็เราก็จะรวบรวมรายชื่อดูก่อนว่าของเก่าล้มหายตายจากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเขาเลิกลาหรือเขาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูของใหม่ว่ามีไหมก็คือจะแบ่งเป็นสีแดงสีเหลืองนะครับ
ก็คือจัดระบบใหม่
ครับจัดระบบใหม่แล้วก็
ทำข้อมูลใหม่
ครับผมแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาเลิกไปแล้วเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็แต่ในส่วนตอนแรกเนี่ยเราก็จะกวาดบ้านตัวเองก่อนนะครับกระแสกำนันนกดังก็ต้องดูแล
กับผู้
กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศก่อนนักการเมืองท้องถิ่นนะครับดูแลนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่าไป step แล้วมันผู้มีอิทธิพลด้านไม่ดีเนี่ยมันมีหลายอย่างนะบางคนไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่มีอิทธิพลบางคนมีอิทธิพลมากถึงกับตั้งนักการเมืองได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องว่ากันไปตาม step ค่อยๆไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับผมครับ
แต่เราตรวจสอบยังไงคะ
พี่ชาดาที่บอกว่ากวาดบ้านตัวเองก่อนตอนนี้เราทำของไทยไปได้ถึง
อ๋อของไทยจบนะครับผมมีสีแดงสีเหลืองเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เราอย่าง
เยอะไหมคะสีแดงเยอะไหมคะ
ฮะ สีแดงมีน้อยมากครับผม
แล้วอย่างพื้นที่นคร
เนาะ
อย่างพื้นที่นครปฐมนี่ที่เข้าไปดูจะเป็นจุดต่อไป
ดูทั้งประเทศพร้อมกันหมดครับผมนะฮะดูทั้งประเทศ
ตั้งกรอบ
แต่ว่าบัญชีนี้เราเปิดไหมคะหรือว่าจะเตือนไหมคะ
ไม่อ๋อ คืออย่างนี้ยังเปิดไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวนี้กฎหมายไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับมีกฎหมายเรื่องสื่อสารมวลชนเรื่องการที่จะหลุดไปเนี่ยเขาฟ้องได้นะครับคือการทำงานเดี๋ยวนี้กฎหมายมัน เปิดกว้างมากนะครับคงไม่ใช่เหมือนในอดีตนะครับจะไปเปิดเผยชื่อเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้นะครับผม
เราจะให้ความเป็นธรรมกับเขายังไงคะหมายถึงว่าถ้าเขามีชื่ออยู่เนี่ยเราจะเรียกมาแจงหรืออะไรยังไงไหมคะ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับผมมีอยู่แล้วครับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ปิดผมไม่ได้
พี่ชาดาไอ้บัญชีนี่บอกนี่คือตั้งกรอบไว้เท่าไหร่คะบัญชีสีเหลืองสีแดงนี่จะทำเสร็จภายในเท่าไหร่
อ๋อคงไม่ตอนนี้ของอุทัยธานีจบแล้วครับหลายจังหวัดเขาก็จบแล้วครับผมแล้วเดี๋ยวมีคือมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวมีกระทรวงต่างๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ไป 20-30% แล้วครับผมนะ อ๋อเร็วที่สุดครับผมนะอย่าไปบีบเขาแต่ในส่วนผมก็จะดำเนินการเร่งรัดเรื่อยนะครับผม
กังวลเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะเพราะว่าอาจจะแบบไม่เอาชื่อตัวเองออกว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
ใครจะมาใหญ่กว่าผมอะ <laughs> นะครับผมครับผมตัวใหญ่นะฮะ